สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอั๋นสายชิวอีกเช่นเคยนะครับ
เป็นอะไรอ่ะ โอ้โหจะไปกินแบบ
วันนี้ผมก็จะพาทุกคน
โอ้ รัก
ไปไต่แรงกับเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะไหวไหมแล้วจะตึงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ก็โอกาสเก็บสามนะ
อยู่ที่ไหนก็คือเอาตัวแรกสู้อย่างไม่มีวันตาย
อ่าชิบเลย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ได้ปืนแล้ว
ตรงนี้มีคนเนี่ยเหรอพี่ คนเยอะปะ ผมไม่เห็นเลยแบบ
เฮ้ยมี
ดาวหนึ่ง ตายตาย
ตอนแรกเราโดดมามันไม่มีตัว
โอ้ยยังไม่มีเกาะเลย ข้างหน้าผมว่ามี
อยู่กันเป็นกลุ่ม
เออ
ของอยู่นี่
ปากกาพี่อัพหนึ่ง
Thank you thank you ขอแต่นี้
ขอบคุณนะ
พี่ข้างหน้าผม ดาว
เออ คุ้มคุ้มเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันด้วย
โอ้โหหลายตัว
ที่ว่าแล้ว
อืม
ว่ามันอยู่บนฟ้าใกล้ๆวงฟ้าด้วย
นึกว่าพี่เอ็มจะมาพี่เอ็มไม่มาพี่เอ็มถอย
ที่นี่ไงที่ มานี่ด้วย
แตกเลย ร้องเลยแตกเลยอะ เอ้ยเฮียตรงนี้มีคน เอออย่าเห็นกูนะเห็นกูหน้าวง
ไปที่คลังแสง
ไปตรงนั้น
ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย ฮะมีแต่ทำสั้น ฮัลโหล
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
อย่างน้อยก็มีสกา เดี๋ยว อัพสองถือว่าเจ็บ พี่ข้างหน้าข้างหน้าบวกกัน
พบศัตรูแล้ว
ตรงข้างในโดมอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
บวกกันอยู่ สวย
ผมมีตัว
ตรงผมเหรอ อ๋อก็ไอคนเดิมที่ผมยิงมันนี่หว่า
โอ้ยมันก็ยิงกูได้อะเนาะ
ผมมีตัวผมมีตัว
ก็มึง
ผมมีชื่อนะ
Double kill.
ใครอยู่ใกล้ มาชุบหน่อยมาชุบหน่อยใครอยู่ใกล้เนี่ย อัน ข้างล่างข้างล่าง ตรงเนี้ย โอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอ้ยพี่เอ้ย
ไม่ทัน อยู่ข้างบนนู่นนะ
เฮ้ยมีตัวอยู่ตัวเนี่ย
ดาดฟ้าได้ไหมพี่ดาดฟ้าไม่ได้ด้วย ไปช่วยผมได้แล้วน่ะ700แล้ว ช่วยผมได้อยู่
Triple kill. Quadra kill.
พี่อ่านช่วยผมได้ปะ
ไปตรงนั้น
Thank you.
เฮ้ยหลงศพเจ้าของหาย
เชี่ยเอ้ยทำไมลงแต่เจอแต่คนวะ อุ้ยเจอแต่คนเว้ย เหี้ย
ของอยู่นี่
อืมโดนลุมอีกเออเออดีดี เหี้ยโดนลุมดี เจ๋งเพิ่งเกิดมากูก็ตายเออ ฆ่าได้แค่สองตัวเองอับอายเขาชิบหายเลย ลงแต่ตรงไหนเจอแต่คน ลงตรงนี้กูเจอคนอีกแล้ว
รอบด้านเลยนี่วะเนี่ย
Dominating.
โอ้โห อย่างเบา อาคิว โอ้โห โอ้ เยอะยิงเข้าหัวกูด้วย ชิบหาย ผมเกิดไม่รู้กี่รอบแล้วพี่แล้วผมก็ตายเนี่ย
เราไปเจอฝั่งนี้ ไปเจอฝั่งนี้
โอ้โห
Unstoppable.
น้ำตาไหล โคตรเมี่ยม สวยพี่
หัวถึงหัวไปที่ เย็นแค่ เลือดก็หมด
ส่วนผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย
Rampage. ไปที่คลังแสง
มาเป็นตัวถ่วงครับสู้
แสดงว่ามันชุบกันได้เหรอ ไม่ว่า
ไม่น่าชุบได้พี่ไม่น่าชุบได้
ได้ชุบได้
ได้เหรอได้ก็ดี
ได้ได้
ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ดี
มีตัวเพิ่งรู้พี่ทัน แล้วชั้นสองที่เด็กน้อง
Killing spree.
ความหวังพี่ความหวังอยู่กับพี่แล้ว
ตัวหลัง โอ้โห ที่
สวย
Killing spree.
เพียบเลย ล็อกคนละตี้ด้วยอัดกันนัวเลย
โอ้
ที่เดียวกัน
โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผม ก็ได้ที่2นะครับผม โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป และให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม